ทางการแพทย์นะคะค่อนข้างดีแล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาด้วย ประทับใจคุณหมอนพเมธคุณหมอนพเมธดูแลในส่วนของการตั้งครรภ์ดีมาก ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบิวค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนัทครับ
ค่ะ ก็คือมีการศึกษาในส่วนของการฝากแพ็กเกจมา การดูแลของทางการแพทย์นะคะค่อนข้างดีแล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาด้วย ว่าถ้าในกรณีฝากครรภ์ที่เนี่ยค่ะ ก็คือการดูแลการบริการค่อนข้างดีค่ะ ก็มีความกังวลค่ะ ก็คือเป็นการตั้งครรภ์ครั้งแรกด้วย มีความกังวลเพราะว่าส่วนตัวคุณแม่เองก็คือมีในส่วนของมีโรคเลือดด้วย เลยอยากที่จะมาฝากครรภ์ที่นี่ด้วยค่ะ
ไม่กังวลได้
ประทับใจคุณหมอนพเมธคุณหมอนพเมธดูแลในส่วนของการตั้งครรภ์ดีมาก ก็มีคุณพยาบาลที่ให้คำแนะนำทุกๆ ครั้งที่มีการมาฝากครรภ์ค่ะ ประทับใจก็คือในช่วง 9 เดือนในส่วนของมูกเลือดออกมา มีการทักหาคุณหมอตรงนี้คุณหมอดูแลใส่ใจตลอด ก็คือทักดึกแค่ไหนคุณหมอนพเมธก็คือมีการตอบกลับมาตลอด แล้วก็เหมือนให้กำลังใจคลายความกังวลได้ทุกอย่างเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ครั้งแรก แนะนำว่าให้มาฝากที่Princ Suvarnabhumiได้เลยค่ะ ทั้งการดูแลตั้งแต่เดินเข้ามา การบริการทุกอย่างแม้กระทั่งอยู่ในห้องคลอด ทั้งทีมพยาบาลทีมคุณหมอมีการพูดคุยตลอดเวลาทำให้เราคลายความกังวลได้ตลอดเลยค่ะ ก็คืออยู่ในห้องคลอดไม่ต้องกลัวเลยขอบคุณค่ะ